สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง Alice Socute TV อีกแล้วนะคะ วันนี้น้องอลิซมีโชว์ร้องเพลงที่ร้าน Nobu Growing Space ในกิจกรรม Music in the Garden for Kids ตามเข้ามาดูบรรยากาศภายในร้านกับน้องอลิซเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ก็จะเจอกับขนมโบราณค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของเล่นกระดาษนะคะ น่าเล่นมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปโซนด้านในอีกนะคะ ตามมาเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ร้อยลูกปัดนะคะ มีหลากหลายให้เลือกเลยค่ะ อันนี้คุณแม่ขอเก็บภาพกับน้องนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูอีกโซนหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนทำลูกโป่งนะคะ เป็นรูปต่างๆค่ะ แต่ละรูปน่ารักกันมากเลยค่ะ แล้วน้องอลิซก็มาเจอกับพี่ไอค่ะ ก็เลยถ่ายรูปด้วยกันไปเลย นี่โพสหลายท่าไปเลยค่ะ ตอนนี้น้องอลิซก็มารอขึ้นไปโชว์ร้องเพลงนะคะ แล้วก็นั่งรอไปเรื่อยๆนะคะ แล้วคุณครูตาลก็มาคุยด้วยนะคะ น้องอลิซก็คุยกับครูตาลรอขึ้นโชว์นะคะ และน้องอลิซก็ได้ขึ้นโชว์แล้วค่ะ
สาวเปรี้ยวของเราเซ็กซี่มาก วันนี้ร้องเพลงอะไรคะ
เพลง Fly Me to the Moon ค่ะ
เป็นเพลงโปรดของครูเลยนะเพลงเนี้ย เดี๋ยวครูจะตั้งใจฟังเลยอัดคลิปไปด้วย โอเคไหมคะ โอเค อ้าวเริ่มเลยค่ะ Fly Me to the Moon ค่ะ สวยมาก
Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me.
ตอนนี้น้องอลิซก็ขึ้นมาโชว์ร้องเพลงแล้วนะคะ วันนี้คนก็เยอะมากเลยค่ะ น้องอลิซก็ตื่นเต้นนิดนึงนะคะ วันนี้น้องอลิซร้องเพลง Fly Me to the Moon นะคะ อันนี้ก็เป็นช่วงบรรยากาศที่น้องอลิซกำลังร้องเพลงอยู่นะคะ เป็นเพลงที่ฟังสบายๆ บรรยากาศในสวนค่ะ ตอนที่น้องอลิซร้องเพลงนะคะ ก็มีคนมาชม มีคนมาถ่ายภาพ แล้วก็มีคนร้องเพลงคลอๆไปกับน้องอลิซด้วยนะคะ บรรยากาศดูฟิน และก็น่ารักมากเลยค่ะ น้องอลิซก็ร้องเพลงจบแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
วันหลังต้องแบบว่าไปฟังได้ที่ไหนคะเนี่ย
ได้ทุกที่
อ๋อ เดี๋ยวจะชวนมาเป็นนักร้องละ ลองให้ฟัง โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ หลังจากโชว์ร้องเพลงเสร็จแล้วนะคะ น้องอลิซก็จะพาไปดูซุ้มต่างๆอีกรอบนะคะ ตามน้องอลิซมาเลยนะคะ วันนี้ที่ร้าน Nobu growing space มีคนมาเยอะมากๆเลยค่ะ เราก็จะมาเจอกับขนมโบราณนะคะ น้องอลิซจะพาเดินไปข้างเวที ซึ่งตอนนี้มีพี่ๆจากออกัสสตูดิโอโชว์อยู่บนเวทีนะคะ ตรงนี้เลยค่ะแล้วน้องอลิซก็จะเดินไปตรงหลังเวทีนะคะ เดินมาสักพักให้ทายค่ะว่าเจอกับใครคะ พี่ไอโกะเองค่ะ พี่ไอโกะก็มาโชว์ในงานนี้เหมือนกันนะคะ จากนั้นน้องอลิซก็ชวนพี่ไอโกะมาลอยลูกปัดด้วยกันนะคะ ตอนนี้ก็มาเลือกลูกปัดกันนะคะ ลูกปัดก็มีหลายรูปแบบแล้วก็น่ารักมากเลยค่ะ น้องอลิซเลือกไม่ถูกเลยค่ะ จนได้หันไปถามพี่ไอเลยค่ะว่าตัวไหนสวยบ้าง น้องอลิซก็เลือกเสร็จแล้วนะคะ น้องอลิซก็เอามาเรียงในถาดที่พี่เขาเอามาให้น้องอลิซนะคะ อันนี้ก็เป็นลูกปัดแบบต่างๆนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ อันนี้เราก็จะมาเรียงลูกปัดให้เท่ากันกับที่พี่เขาแนะนำนะคะ ก็คือให้มันเป็นเลข6ให้เท่าๆกันค่ะ น้องอลิซก็เรียงใกล้จะเท่ากันทั้งสองข้างแล้วค่ะ เราก็ตั้งใจทำมากเลยนะคะ ต้องสวยงามแน่นอนเลยค่ะ เลือกไปด้วยฟังเพลงไปด้วยฟินมากเลยค่ะ น้องอลิซอยากร้องไปกับพี่เขาเลยค่ะ น้องอลิซก็แอบชะเง้อดูของพี่ไอนะคะ ก็สวยเหมือนกันนะคะ หนูเห็นของพี่ไอมีรูปหน้ายิ้มสีเหลืองน่ารักมากเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นของน้องอลิสนะคะ เป็นทรงกลมสีพาสเทล พี่ไอก็ยื่นของพี่ไอให้น้องอลิสดูด้วยนะคะ สวยมากเลยค่ะ พอทำเสร็จแล้วนะคะ น้องอลิสก็จะยื่นให้พี่ที่อยู่ดูซุ้มนะคะ ช่วยดูให้นะคะ และตอนนี้น้องอลิสก็จะมาร้อยลูกปัดใส่เชือกแล้วนะคะ ก็ต้องมีสมาธินิดนึงนะคะ ไม่งั้นร้อยไม่ถูกและอีกอย่างหนึ่งน้องอลิสจะร้อยจนน้องอลิสทำหล่นลงพื้นค่ะ อันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ พอทำเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปให้พี่เขาทำเป็นตะขอที่ยึดเกี่ยวข้อมือให้นะคะ ตอนนี้พี่เขาก็กำลังวัดข้อมือแล้วก็ใส่ตะขอให้ค่ะ เห็นไหม ผลงานของน้องอลิสสวยไหมคะ น้องอลิสว่ามันน่ารักมากเลยค่ะ สุดท้ายนะคะ น้องอลิสก็จะมาเก็บบรรยากาศดนตรีในสวนให้ทุกคนได้ชมนะคะสำหรับวันนี้น้องอลิสขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ